สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกี้ก็จะมาตอบคำถามนะคะสำหรับหลายคนที่ อยากจะรู้ว่า LIV White Diamond ของเราเนี่ยผู้หญิงท้องใช้ได้หรือเปล่า ก็เลยอยากจะมาถ่ายให้เห็นเลยนะคะ ว่าตอนนี้กี้ท้องอยู่ 7 เดือนกว่าแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่า LIV White Diamond ของเราเนี่ยปลอดภัยมากๆที่เราจะใช้สำหรับคุณแม่ทุกคนนะคะ เพราะว่าสารสกัดที่เราใช้เนี่ยเป็นธรรมชาติทั้งนั้นเลยนี่ อย่าลืมนะคะว่าคุณแม่ที่ท้องเนี่ยน่าจะประสบปัญหาเหมือนกันนะคะ ก็คือหน้าเราก็จะแห้งมาก แล้วก็มีคราบกระจุดด่างดำที่มันจะเข้มขึ้นโดยไม่มีสาเหตุเลยนะคะ จริงๆแล้วก็มาจากการที่ฮอร์โมนเราเปลี่ยนนั่นเองนะคะ เพราะว่ากี้ว่า ร่างกายเราเนี้ยพอท้องเราก็จะไม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ทุกคนสำคัญมากที่ต้องดูแลผิวตัวเองโดยเฉพาะตอนท้องนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าคุณแม่ที่กำลังให้นมก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยชัวร์ค่ะ บ๊ายบาย